ที่นี่ไม่ใช่แค่ไร่กาแฟ แต่มันคือบ้านของเรา กว่า เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว จากอดีตที่เคยเป็นที่พักพิงของบรรพบุรุษเรา วันนี้ได้กลายเป็นดินแดนแห่งกาแฟคุณภาพ การปลูกกาแฟที่นี่คือการดูแลผืนดิน และส่งต่อมรดกทางใจให้ลูกหลาน อากาศที่นี่เย็นตลอดทั้งปี และดินภูเขาที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุทำให้กาแฟที่นี่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ลุ่มลึก หอมหวานอย่างเป็นธรรมชาติ กาแฟจากหมู่บ้านถ้ำงอบไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นรสชาติของประวัติศาสตร์ จากรากเหง้าแห่งความอดทน สู่เมล็ดกาแฟคุณภาพที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จากแผ่นดินที่เราดูแล สู่รสชาติที่เราภูมิใจ ร่วมค้นพบรสชาติที่เดินทางจากบ้านถ้ำงอบ สู่แก้วของคุณได้ที่ The High Coffee